สวัสดีค่ะทุกคนถ่ายสีใครมา
จ้าเอ๋
<laughs> ใจเอ๋คุณหมอโบมานะ
น่ารักมาก
วันนี้เราแบบว่า
พอดีไหม
พอดี น่าจะพอดีพอดีเลย
น่าจะพอดีนะอาจจะใหญ่กว่าตัวหมอโบนะหนูว่า เพราะว่าหนูก็ใส่ไซส์
น่าจะได้อยู่ค่ะน่าจะได้
S ไง หนูก็ใส่ไซส์
คุณหมอใส่ได้ไหมเนี่ย
S
ใส่ได้ค่ะใส่ได้
จริงเหรอ
ใส่ได้
ก็จิ๋วคิดว่าของทางมีนาน่ะ
<laughs> เล็กสุด
ใส่
ลอง
<laughs> วันนี้มี
ได้
ใส่ดูลองใส่ทับดู
เสื้อฝากคุณหมอด้วยนะคะแม่เจนพาไปรับคุณหมอมาหาพี่เฟดค่ะทุกคน
มายัง อันนี้ของฝากจากบ้านพี่แฝด
อันนี้ของฝากจากสุรินทร์เลยใช่ไหมคะ
จากสุรินทร์เลยค่ะอันนี้กะละแมนะคะข้างใน
ของฝากของฝาก
อ๋อ อ๋อที่ว่าสุรินทร์ต้องมีสุราอ๋อไม่ใช่
ข้าวหลามนะคะ ไม่
ไม่
จริงๆแล้วกะจะซื้ออะไรนะข้าวซองฝากอะไร
<laughs> คุณหมอเริ่มติดกินสุรามาสุรินทร์กินสุรา
เขาเรียกว่าอะไรนะจิ๋วข้าวหมาก
อ๋อ
คุณหมอทานข้าวหมาก
มีของฝากฝากคุณหมอนะคะ ทุกคนค่ะ
ทานได้
มารับคุณหมอรับคุณหมอมาถึงบ้านเลยแม่จิ๋วกับแม่เจน
อันนี้เป็นกะละแมต้อง ข้าวหลามข้าวปรุงสุรินทร์
อันนี้ข้าวหลามของขึ้นชื่อสุรินทร์เนาะแม่จิ๋วเนาะ
นี่ขออนุญาต
มีแต่ของขึ้นชื่อสุรินทร์เลยนะคะ
ทีม
ค่ะเขาเรียกทีมงาน
งานมารับด้วย
อันนี้ทีมงานคุณหมอนะคะ
ทองคำทองแท่งนะคะ
ได้สวมเลยสวยไหม
ทุกคนหมอโบจะลองใส่เลยนะคะเดี๋ยวดูนะ เขาบอกว่าใส่เสื้อแฝดใครใส่ก็หล่อใครใส่ก็สวยนะคะ <laughs> สวยอยู่แล้วยิ่งสวยอีกนะคะหมอโบ
ลองใส่ทับเลย
ใส่ได้
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ของทางมีนาไงใส่ได้จริงๆ
พอดีพอดี
อุ้ยเนี่ยหนูว่าสีนี้เข้ากับคุณหมอโบที่สุดนะ
ได้ค่ะได้ได้
อุ้ยพอดีเลย <laughs> สวยมาก สวยมากสวยมากเจ๊ใหม่เธอเอาไปประกบข้างได้ไหม โอเคเดี๋ยวเอาจับพี่แฝดไปประกบข้างแล้วให้คุณหมอถ่ายรูปกับคุณหมอนะคะอุ้ยคุณหมอน่ารักมากเลยไปรับคุณหมอมาคุณหมอยังไม่ได้ทานข้าว
ทานแล้วนิดนึง
ทานแล้วนิดนึงวะซาน น้องไข่มุกค่ะค่ะ ไข่มุก
กี่ขวบแล้วคะ
14ค่ะ
สี่เท่ากัน
ค่ะ
อันนี้เป็น
ตัวโตมาก
FC อันนี้เป็นแม่
โต
อ๋อ
เขา
ตัวโตมาก
เดี๋ยวถ่ายรูป
คุณหมอถามเราเราก็จะหันไปหันมานิดนึง
พี่ต้องคำพี่ต้องคำ
แต่ดูเขาอ้วนกว่านะคะ
อ้วนกว่า
เชือกนี้จะอ้วนกว่าค่ะครับก่อนครับก่อนเร็วครับก่อนครับดูแม่จะสั่งได้ไหมครับก่อนเร็วครับก่อน ครับขออย่างเดียวเลยลูก
ไม่มีของ
<laughs> ขออย่างเดียวเลย ขออะไรลูกขอความรักจากคุณหมอโบใช่ไหม <laughs> ขออย่างเดียวเลยลูกชาย เดี๋ยวรอพี่แท่งก่อนนะคะ รอพี่แท่งก่อน อุ้ยได้รูปหัวใจด้วยทุกคน ว้าวสวยมาก กินขนมต่อกินขนมต่อ <laughs> แต่งหล่อให้ไม่ทัน <laughs> ได้แค่นี้ คุณหมอน่ารักมากทุกคน
กินได้ไหมคะ
<laughs>
อันแย่งกันลูก เอาพี่เป็นน้องกันแล้วกัน
คุณหมอบอกลองบอกให้เขาขอได้ไหมเชือกนี้ขอได้ค่ะ
ขอเร็วขอเร็วพูดว่าอะไรคะขอ
นี่ไงขอ
ขอเร็วลูกขอขอขอครับขอขอขอเร็วขอ
ขอก่อน เฮ้ย
ขอได้ไหมคนนี้ ไม่ได้ ขอขอเร็วขอเร็วขอขอ
จากนี้มองหนมอย่างเดียว
ขอเร็วขอขอ
ทางนี้ขอเก่งกว่า
โอเคขอด้วยขอด้วย ได้
ไข่มุกน้อยใจแล้วนะ
ไข่มุกก็น้อยใจหรอไข่มุกเดินวนใหญ่เลยเห็นของกิน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวไข่มุกเดี๋ยวก่อนนะคะ
โอ้ยยังไม่มีได้ไข่มุกเลย
เอาอะไรเอาอะไรอีกเอาวางก่อนสิพี่ถือทำไม
ไม่เป็นไร
พี่เจนวางของก่อนสิไม่วางตรง
แม่เจนตื่นเต้น
นี่เอาวางมาตรงนี้ก่อนไม่เอาไปไว้ในรถ หมด
หมดแล้วขอบคุณครับย่างลูกขอบคุณครับ
ค่ะ
เฮ้
น่ารักมาก โตแล้วอะ
คนไปส่งที่ลานแสดง
สวัสดีค่ะ บอลไข่มุกด้วยเดี๋ยวน้อยใจ
ไม่เป็นไรก็ได้เดี๋ยว ให้
คนไม่ทันแล้วคนไม่ทันแล้ว
รถเขาจะมาใช่ไหมคะ
เชือกนี้จะกินเก่งถ้าเรื่องกินนี่ไว้ใจ
ไม่
พี่จะได้ไม่ต้องรอ
ไม่
แทบจะไม่เคี้ยวอ่ะคุณหมอ
มา มา มา
เอาดิ
พอดีฝั่งนู้นเขาก็จะมารับ
เอาใครจะเร็วกว่าเอาใครจะเร็วกว่า ไข่มุกโดนคุณหมอโบแกล้งแล้วนะทุกคน
มามามาเร็วมา มาเร็ว
หมดหอแล้วเหรอ
มาเร็ว
เอาดิเอาดิ ค่ะ
หมดหอเลย
หมดห่อได้เลยค่ะ
เยอะไปไหม
มาเร็ว
ได้ค่ะ
แหมเถียงหมออีกว่าได้ได้ค่ะ ต้องถามหมอสิ
ไม่ปกติกินเยอะกว่านี้ไง
ช้างอะตัว ช้างมันจะตัวอย่างเงี้ย
หมดแล้วขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะยัง ห้องจ้ะล่ะ <laughs> อย่าร้องต่อหน้าคุณหมอนะห้ามร้องต่อหน้าคุณหมอนะ
มาแล้ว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 
หมดแล้วก็หนีเลยไม่มี
ห้ามร้องต่อหน้าคุณหมอนะ
มีร้องเลยเหรอคะ
<laughs> ร้องถ้าหมดแล้วคือ
หมดแล้วหมดแล้วค่ะ
จะร้องโวยวายเลยค่ะ
หมดแล้ว
ห้ามร้องนะลูก เงียบไว้เงียบไว้
ดูสายตา
หมดแล้วค่ะ
อย่าร้องนะเงียบลูกเงียบ <laughs> อายคุณหมอลูก
หมดแล้วเหมือนน้องบัวเลยน้องบัวก็ร้องตอนบัวตอน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ตอนที่พี่ไป
กินไวตามิวอ่ะร้องใช่
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราไป